สวัสดีครับเรื่องราวในกาซาตอนนี้อิสราเอลเริ่มลุกเข้าไปในเมืองราฟาซึ่งก็เป็นที่มั่นสุดท้ายของฮามาสซึ่งวัดใจหลายอย่างในมุมมองของอิสราเอลนี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการจัดการกับฮามาสแล้วโอกาสแบบนี้อิสราเอลคงไม่อยากปล่อยให้หลุดมือไปในขณะเดียวกันนะครับอุปสรรคของอิสราเอลก็คือมนุษยธรรมซึ่งหลายฝ่ายพยายามยับยั้งอิสราเอลแอดมินเคยวิเคราะห์ไว้ก่อนหน้านี้ว่าฮามาสจะชิงรับข้อเสนอพักรบและมันก็เป็นแบบนั้นเพราะว่าเป็นการจวนตัวราฟาก็คือที่มั่นสุดท้ายฮามาสนี่หวังให้นานาชาติกดดันอิสราเอลก็เพื่อความอยู่รอดเพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่าอิหร่านฮิซบอลเลาะห์รวมถึงฮูตีไม่สามารถช่วยอะไรฮามาสนี้ได้แล้วส่วนอิสราเอลก็รู้นะครับและก็ตัดสินใจปัดข้อเสนอไปมาวัดใจกับนานาชาติรวมถึงวัดใจกับสหรัฐแน่นอนว่าสหรัฐก็ต้องคัดค้านเพราะว่าสหรัฐก็ถูกกดดันสหรัฐระงับการส่งยุทโธปกรณ์ให้กับอิสราเอลอันนี้หลายคนมองว่าสหรัฐกับอิสราเอลผิดใจกันแล้วความสัมพันธ์นี้แตกร้าวแต่ถ้าวิเคราะห์ลึกๆเป็นฉากหน้านะครับระงับการส่งยุทโธปกรณ์ก็คือไม่ส่งเพิ่มแต่ว่าที่ส่งมาแล้วก็ยังมีอยู่เพียงพอที่จะดำเนินการกับเมืองราฟาได้และอิสราเอลก็ประกาศพร้อมเดินหน้าต่อแม้ว่าสหรัฐจะงดความช่วยเหลือนี้ลงไปอิสราเอลไม่เหมือนยูเครนนะครับที่รอความช่วยเหลือจากสหรัฐอิสราเอลมีคลังแสงที่ใหญ่ผลิตเองได้ยิ่งฮามาสเป็นแค่กลุ่มกองกำลังไม่มีปัญหาเรื่องยุทโธปกรณ์นี้อยู่แล้วปัญหาของอิสราเอลก็คือมนุษยธรรมที่จะลดการสูญเสียของประชาชนอย่างไรให้โดนประณามน้อยที่สุดนะครับส่วนสหรัฐก็ต้องรักษาทรงไม่พยายามเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการบุกเมืองราฟาของอิสราเอลอันนี้ก็เพื่อลดกระแสการต่อต้านในประเทศหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าอิสราเอลนะครับปฏิบัติการมาแล้วหลายครั้งที่เข้าลักษณะผิดกฎหมายระหว่างประเทศโจมตีที่อิรักซีเรียลิเบียแอฟริกาเหนือและก็ถูกประณามจากนานาชาติแล้วก็แค่นั้นไม่มีผลอะไรครั้งนี้แอดมินก็คิดว่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนเช่นเคยนะครับ ตอนนี้คณะรัฐมนตรีสงครามของอิสราเอลอนุมัติขยายขอบเขตการปฏิบัติการในราฟาก็หมายถึงค่อยๆรุกไม่กวาดล้างหนักในรอบเดียวฉากการต่อสู้ก็จะเหมือนสหรัฐบุกอิรักฮามาสก็พยายามซุ่มโจมตีแต่ว่าความสูญเสียของอิสราเอลจะน้อยกว่าสหรัฐมากเพราะว่าฮามาสเหลือกำลังเหลืออาวุธน้อยในขณะที่อิสราเอลมีระบบทันสมัยมากกว่าก็จะสามารถจัดการกับฮามาสนี้ได้ดีกว่าเมื่อเทียบกับสหรัฐในสงครามอ่าวนะครับตอนนี้อิสราเอลได้ประกาศให้ชาวปาเลสไตน์อพยพออกจากเมืองราฟาเหมือนการแยกฮามาสออกจากประชาชนแน่นอนว่าก็จะมีฮามาสเนี่ยปะปนกับประชาชนนี้ไปบ้างแต่ก็เป็นส่วนน้อยอิสราเอลก็จัดการฮามาสนี้ไปเรื่อยก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ฮามาสเนี่ยเหลือไม่เยอะแล้ว ในช่วงแรกๆมีการเสนอข่าวว่าฮามาสเนี่ยจัดการรถถังยานเกราะของอิสราเอลไปมากมายจนอิสราเอลต้องถอนกำลังพ่ายแพ้มันก็สร้างความหวังให้กับฮามาสแต่ว่าความจริงก็คือความจริงว่าอิสราเอลนี่สูญเสียเล็กน้อยเท่านั้นและตอนนี้ฮามาสเหลือกลุ่มสุดท้ายแล้วแต่ว่าฝ่ายฮามาสก็ยังมาตั้งข้อสังเกตว่าทำไมอิสราเอลใช้เวลานานจังเจ็ดเดือนแล้วก็ยังเอาชนะฮามาสนี่ไม่ได้ก็เป็นเพราะว่าเรื่องมนุษยธรรมที่หลายฝ่ายจับตาอยู่นะครับอันนี้ถ้าอิสราเอลโจมตีแบบไม่ต้องคิดเหมือนกับรัสเซียได้กาซาไม่เกินอาทิตย์นี้ราบเรียบถามว่าถ้าอิสราเอลจัดการฮามาสในลาฟาแล้วมันจะจบไหมมันก็ยังไม่จบนะครับก็ต้องมาฟื้นฟูกาซารวมถึงต่อสู้กับการเข้าเป็นสมาชิก ยู เอ็น ของปาเลสไตน์อีกเรื่องราวไม่จบง่ายๆแต่สงครามกาซาในครั้งนี้ก็ทำให้หลายคนรู้อะไรขึ้นมากหนึ่งไม่มีใครมารุมอิสราเอลสองอิหร่านพึ่งพาไม่ได้สามสหรัฐกับอิสราเอลความสัมพันธ์แน่นกว่าที่หลายคนคิดสี่กลุ่มกองกำลังเนี่ยเป็นแค่เครื่องมือทางการเมืองเท่านั้นพร้อมถูกทิ้งตลอดเวลาห้ามีผู้ใหญ่หรือว่าคนรุ่นเก่าที่เราควรนับถือและก็ไหว้ได้แค่บางคนเท่านั้นไม่ใช่ทุกคนนะครับ